เริ่มต้นปิดนุ้ยนั่งดีตัวตรง นั่งตัวตรง ขัดสมาธิดีๆตัวตรงบังเพื่อนอ่าแง้มนั่งลงอ่ะดูสิคุณครูมีรูปแล้ว
นั่งดีๆฟังคุณครู
อันนี้มันสามเหลี่ยมมันต่อเป็นรูปอะไรได้บ้างเด็กๆเอ๊ะ
เอามามาลูกมา
อะ
เฮ้ยใช่เปล่าดูดี
เอ้ยไม้สามเหลี่ยมเป็นรูปแครอทได้ด้วย จูนนั่งลงนะ
ว้าวว้าว
เป็นไรคะ เป็นไรเฟสพูดดีๆเซ
แครอท
เออ เป็นอะไรได้นะ วางลงดีๆอ่ะ มันกลมๆอ่ะลองใส่ขั้วลงมาปุ๊บนี่ นี่ มีใบออกด้วย อ่า เสร็จแล้วก็ระบายสีให้มัน ระบายสีอะไรนะ อุ้ย
แครอทนะ
มันเป็นอะไรได้มั่ง นั่งดีๆปานดูสิ พอใส่ใบให้มันแล้ว
ๆอุ้ยเป็นลูกอะไรนะ
ระบายสีแดงเป็นอะไรดี
มันเป็นกลม
มันคือกลมๆ
เอ้ยเป็นอะไรดีอ่าจากกลมๆเป็นอะไร เป็นผลอะไรเนี่ย มันเป็นเหมือนอะไรแล้วเนี่ยฮะฮะเป็นอะไรคะผักกาดขาว แต่สีเขียวๆอ่าเห็นไหม นี่ถ้าวาดเองเป็นอะไรได้อีก ถ้าเป็นอย่างนี้ จืด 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 เป็นต้นหอมก็ได้นะคะ เนี่ยต้นหอม นี่มีรากจืดจืดนี่เป็นต้นหอม เห็นไหมอ่าไม่ดูหรอกทำเอง ถ้าว่า